Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show 2025 พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะ ถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธ ตอกย้ำความเปย์ด้วยการทุ่มเทรางวัลกว่าครึ่งล้านบาทกับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ 17-19 ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์พบกันที่บูธ Richman Shop เลยนะครับ
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ และในคลิปวิดีโอนี้ก็จะพูดถึงซีซั่น9อัปเดตอะไรมาบ้าง มีปืนต่างๆเนี่ยปรับ buff nerf อะไรบ้างของ skill อะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาดูกันนะครับ ถ้ามีความคิดเห็นเห็นต่างเห็นด้วยหรืออะไรยังไง คอมเมนต์ด้านล่างได้เต็มที่เลยนะครับ แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับ ก็ผมก็พร้อมรับคำติชมทุกอย่างแล้วก็คำแนะนำทุกอย่างนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับเนาะประมาณนั้นฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเนาะโอเค ในตอนนี้มันก็ยังไม่มี skin อะไรใหม่ๆ จากเดิมนะครับ จากที่ผมทำคลิป ล่าสุดไปนะครับคลิป2คลิปล่าสุดไปมันก็ยัง skin เดิมๆอยู่ แต่ถ้าใครเล็งปืนไหนไว้หรือรอปืนไหนเนี่ยก็สามารถที่จะเติม CP ผ่านร้าน Richman Shop เติมรอไว้ได้เลยนะครับเนาะสำหรับ เกม Call of Duty Mobile เนาะแล้วก็ไม่ได้มีแค่เกมเดียวที่ทางร้านเขารับเติมนะครับ แทบจะทุกเกมนะครับ บนโลกมันก็เขาก็เติมได้หมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเค ในตอนนี้มันก็ เราก็พูดกันมาพอสมควรแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่ากระบอกแรกเนี่ยอะไรนะครับ มา Fennec นะครับกระบอกแรก Fennec เนี่ยถ้าพูดถึง ในช่วงที่ตั้งแต่ VMP มันเข้ามามันเงียบนะ ผมเจอคนเล่นไหมผมเจอนะเว้ยแต่เจอแบบน้อยมากๆ ก็คือถ้าเทียบอัตราส่วนก็คือถ้า Fennec กับ VMP เนี่ย VMP เนี่ยคนเล่นสัก 99% นะครับนานๆทีจะเจอ Fennec สักตาหนึ่งนะครับเนาะประมาณนั้น ก็ถามว่ามันเป็นเพราะอะไร เพราะว่า VMP เนี่ยเข้ามาก็คือเป็นเหมือน Fennec นั่นแหละ แต่แค่มันเป็น Fennec ที่เวอร์ชันอัปเกรดข้อเสียนะครับ เหมือน Fennec ที่ กลบข้อเสียหรือลบข้อเสียออกไปแล้วนะครับ แก้ข้อเสียในจุดของ Fennec ไปแล้วนะครับ มันก็เลยเป็นปืนที่ครบเครื่องและดีมากๆในตอนนี้สำหรับ SMG เนาะสำหรับ VMP นะครับ แต่ใน Fennec เนี่ยตอนนี้นะครับก็ buff มานะครับ อย่างแรกนะครับอ๋อผมยังไม่ได้กดไป Fennec นี่หว่า Fennec เนี่ย ซูมไวขึ้นครับลดระยะเวลาการเล็งยิงนะครับ แล้วก็เวลาโดนยิงเนี่ยตัวกระตุกน้อยลงนะครับ แล้วก็เจ้าตัวลำกล้อง MIP ตัวนี้นะครับ เพิ่มค่า buff ระยะ damage นะครับทำให้ระยะ damage เนี่ยบวกเยอะขึ้น จากเดิมน่าจะบวก 10%หรือ 15%ตอนนี้ระยะ damage ก็เป็น 20%เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ Fennec นะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่า เฟี้ยวไหมก็เฟี้ยวนะไอ้พวกซูมไวเนี่ยผมเฉยๆเว้ยแต่อันที่มันดีๆเลยอ่ะก็คือ ปรับให้ตัวกระตุกน้อยลงแล้วก็ลำกล้องระยะเพิ่มขึ้นครับเพราะปืนเนี้ยเสียอย่างหนึ่งเลยระยะมันน้อยครับแต่งระยะ damage 2ชิ้นก็ยังน้อยอยู่ แต่พอมาเพิ่มอย่างนี้ 5% 10%เนี่ยถือว่าเพิ่มตรงจุดและดีมากๆนะครับเนาะถ้าใครที่ไปลองมาแล้วก็บอกกันได้เนาะว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ต่อมา krig6 นะครับ เป็นปืน AR เนาะ เดี๋ยวผมขอเลื่อนก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่ตรงไหนว่าอันนี้นะครับ krig6 เนี่ยในลำกล้องของ Task Force Barrel นะครับ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนอกและแขนท่อนบนนะครับเนาะจะเพิ่มตัวคูณเข้ามานะครับ ก็คือเพิ่มเข้ามานั่นแหละ แต่ผมไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่ขึ้นนะครับ เนาะทางเพจเขาก็บอกว่าเพิ่มค่า buff ตัวคูณ damage ส่วนอกและแขนท่อนบนนะครับ แต่ในของแต่งไม่เพิ่ม หรือว่าเขาเพิ่มที่ชิ้นเองเลยแต่ไม่ได้แสดงขึ้นมาให้เราเห็นก็อาจจะเป็นได้นะครับ ถ้าใครที่ไปลองมาแล้วว่าเป็นยังไงก็ บอกกันได้เนาะแต่น่าจะน้อยนะครับ เพราะคนเล่น krig6 กันน้อยลงเยอะนะครับ ตั้งแต่มันมี meta AR ใหม่ๆเข้ามาเนี่ยนะครับ ถ้าไม่ได้เล่น krig6 ทุกวันแล้วจับผลต่างให้มันชัดๆเนี่ยน่าจะยากนะครับ แต่ถ้าใครลองแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นก็ แนะนำกันได้บอกกันได้นะครับ โอเคไปกระบอกต่อไปนะครับ มาที่ EM2 นะครับ EM2 ข้างๆกันเลย ต้องบอกก่อนปืนนี้ผมไม่มีประสบการณ์สักนิดเลย ผมไม่เคยจับตั้งแต่ปืนมันเข้าเลยนะครับ skin แดงผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ทุก skin ของมันผมไม่ได้ซื้อเลยและก็ไม่เคยจับมาเล่นด้วย แต่เขา buff ในเรื่องของเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนแขนท่อนบนครับ ก็คือจะยิงแขนท่อนบนได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับเนาะโอเค ก็ buff เล็กน้อยนะครับ ก็เฉยๆเนาะปืนมันไม่ค่อยมีคนเล่นอยู่แล้วนะครับ แต่ผมเคยเห็นเขาเล่นกันก็คือ damage มันหนักหน่วงมากเลยนะครับ ต่อมา cbr4 ครับ หรือ P90 ที่เรารู้จักกัน นะครับ เพิ่มระยะยิงและเพิ่มตัวคูณส่วนท้องนะครับ เพิ่มตัวคูณ damage ส่วนท้องนะครับ ถามว่าตรงนี้ดีไหม แค่เพิ่ม damage นะครับ ก็คือ damage ส่วนท้องนั้นก็ถือว่าดีนะครับ ส่วนมากเวลาเราเจอศัตรูที่มันสไลด์ยิงอ่ะเราก็จะเล็งต่ำๆมันก็โดนท้องด้วยขาด้วยตัวด้วยนะครับ ประมาณนั้นเนาะ แล้วพอมันเพิ่มระยะยิงไปเนี่ยทำให้ SMG เนี่ยมีบทบาทในระยะกลางมากขึ้น หลายๆก็บอกแล้วนะ อย่าง fennec เนี่ยก็ระยะประมาณ 55 แล้วนะครับเนาะ เจ้าตัว cbr4 ก็ระยะประมาณ 55 แล้วนะครับ เรียกว่าระยะกลางเนี่ยทำได้ดีขึ้นเนาะ หลังจากที่ผมดูมานะใน patch นี้ก็คือพวก fennec พวก cbr4 เนี่ยระยะกลางจะมีบทมากขึ้นนะครับ บทบาทเขาจะดูดีขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ HVK 30นะครับ ปืนนี้ต้องบอกก่อนผมก็ไม่ได้ช่ำขนาดนั้น ผมไม่ชอบตรงมันกระสุนมันน้อยนะครับไอ้แม็กเพิ่ม damage มาแล้วนะ แต่ว่าแม็กเพิ่ม damage เนี่ยเขาเพิ่มตัวคูณ damage ส่วนแขนท่อนบนมานะครับ ก็คือแม็กตัวนี้นี่แหละที่ทำให้มันยิงแรงขึ้น เขาเพิ่มตัวคูณให้มันแรงขึ้นไปอีกนะครับ เวลายิงแขนท่อนบนก็จะแรงกว่าเดิมก่อนอัปเดตนะครับ ก็ใครที่เล่นเป็นประจำเนี่ยน่าจะจับความต่างได้อยู่ แต่ผมเนี่ยไม่ได้เล่นเป็นประจำนั่นเองนะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงกับปืนนี้ก็บอกกันได้นะว่ามันดีขึ้นก้าวกระโดดไหม ถ้ายังไงเดี๋ยวผมจะมาลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับ ต่อมาก็เป็น Swordfish นะครับ หรือปืนดาบนะครับเนาะ ปืนปาดาบนี่อยู่ตรงนี้เลย เป็นปืน burst mode ที่ผมมองว่าแรงมากๆนะ แรงเร็วมากๆนะครับ Swordfish เนี่ยเจ้าตัว magazine ของเขานะครับ ที่ชื่อว่า Halberd Mag ตัวนี้ นะครับ ลดระยะห่างการลั่นครับทำให้ลั่นไวขึ้นนะครับ อันนี้จะเป็นการยิงแบบ 5 นัดเนาะ burst 5 นัดนะครับทำให้เนี่ยมาลั่นไวกว่าเดิมนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเดิมๆก่อนที่มันจะอัปเดตมันลั่นไวขนาดไหน แต่ว่าหลังปรับมามันเวลาใส่ชิ้นนี้จะเป็นลั่น 111 นะครับ ก็ถ้าใครที่เล่นบ่อยๆก็โอ้นี่ไง ถ้าใครเล่นบ่อยๆก็น่าจะรู้ว่ามันเพิ่มมาเยอะไหมนะครับ แต่ส่วนตัวผมไม่ได้เล่นเลยกระบอกนี้นะครับ ต่อมาเป็น SMG กันบ้างครับ KSP 45นะครับ อยู่ตรงไหนวะนี่เป็นปืน Burst Mode เหมือนกันนะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะกระบอกนี้น่าจะ Burst Mode นะครับ KSP 45 เพิ่มระยะยิงแล้วก็เพิ่ม damage ครับ ยิงได้ไกลขึ้นและก็ยิงได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับ เป็นอะไรที่ดีมากๆ แต่มันเป็นปืน Burst Mode เนาะ ก็อาจจะมีข้อจำกัดว่ามันน่าสนใจขนาดไหนนะครับ แต่มัน buff มาเวอร์ๆอย่างนี้ เช่นระยะยิงที่ดีขึ้นเยอะขึ้น damage ที่แรงขึ้น อันเนี้ยก็ทำให้น่าสนใจนะครับเนาะประมาณนี้เนาะ กระบอกต่อมาก็จะเป็น SMG เหมือนกันก็จะเป็น Pharo ครับ Pharo มันใช่ SMG ป่าวะนี่อันนี้เป็นปืน Burst Mode อีกแล้วนะ ถ้าผมจำไม่ผิดเดี๋ยววาไอ Pharo คือปืน Burst Mode นะครับ อันนี้ก็เพิ่ม damage ให้แรงขึ้นเหมือนกัน แล้วก็ลดการกระจายกระสุนตอนยิงแบบไม่เล็งนะครับ หรือยิงแบบ no scope ยิงแบบ hip fire เนาะ ก็จะทำได้แม่นยำมากขึ้นนะครับ แล้วก็under barrel นะครับ stun gun ตัวไหนวะ มันน่าจะเป็นใต้ลำกล้องปะ under barrel ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นยิงอะไรที่มันช็อตหรือ stun ปะมันเขียนว่า stun gun ผมไม่ชัวร์นะ ผมไม่เคยใช้ด้วย เจ้าตัวนี้เนี่ยจะทำให้ระยะยิงไกลขึ้นนะครับเนาะก็ใครที่ลองใช้มาแล้วแล้วเป็นยังไงก็บอกกันด้วยนะผมไม่รู้เลยว่าปืนนี้มันมีของแต่งชิ้นนี้ด้วยนะครับ เป็นปืนที่ผมไม่ค่อยได้แตะเลยนะครับ ปืนอะไรแปลกๆ หรือว่าสไนลูกซองเนี่ยผมแทบไม่ค่อยจับเลยนะครับ โอเค Pharo จบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราย้อนมาดูกับ M16 กันบ้าง M16 เนี่ยหลังๆเนี่ยมันปรับบ่อยนะเท่าที่ผมผ่านตาเนี่ยปรับค่อนข้างบ่อยนะครับ ซีซั่น9เนี่ยก็จะคือ ลดตัวกระตุกเมื่อถูกยิงนะครับ แล้วก็ perk ที่ทำให้มันยิง auto เนี่ยหรือ perk Will Fire เนี่ย นี่นะครับ ตัวนี้ก็ได้รับนะครับลดแรงดีดแนวนอนและแนวตั้งนะครับทำให้ดีขึ้นนะสำหรับผมนะครับ มันก็จะมีข้อเสียแค่ลั่นช้าลงนะครับ เบาลงตัวกระตุกนิดหน่อย แต่ว่าแรงดีดแนวตั้งแนวนอนไม่มีแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเนาะพอมันเป็น auto แล้วเนี่ยแรงดีดเนี่ยมันจะนิ่งมากขึ้นเยอะนะครับเนาะเอาจริงๆปืนมันก็พื้นฐาน M16 มันนิ่งอยู่แล้วนะครับ และก็แรงด้วยนะครับ พอได้ buff อย่างนี้ไปก็ถือว่าน่าสนใจนะครับ แล้วก็น่าจะวัดระยะกลางระยะไกลได้ดีขึ้นด้วย เพราะว่าตัวกระตุกน้อยลงนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเราไป LMG กันบ้างนะครับ ก็คือ Chopper นั่นเองนะครับ Chopper เอาจริงปืนคนมาเล่นเยอะอยู่แล้วนะ เป็นปืนยอดฮิตเรียกว่า meta LMG ก็ว่าได้นะครับ Chopper เนี่ย ลดการกระจายกระสุนสูงสุดนะครับ อันเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าไอ้ลดการกระจายกระสุนสูงสุดคืออะไร แต่ถ้าเอาแค่ลดการกระจายกระสุนเนี่ย เวลายิงเนี่ยกระสุนจะเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับเขาไม่ได้บอกว่าตอนเล็งหรือตอนไม่เล็งนะ ก็น่าจะนับรวมกันหมด ไม่ว่าจะซูมหรือไม่ซูมนะครับเนาะ ก็กระสุนจะเกาะกลุ่มมากขึ้นแม่นยำมากขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็ลด delay จากการวิ่งยิงนะครับ โอ้โห ธรรมดาเนี่ยคนส่วนมากมันก็ถือวิ่งเดินยิงกันอยู่แล้วนะครับ พอ delay มันน้อยลงเนี่ยมันทำให้คล่องตัวมากกว่าเดิมด้วยนะครับ ต่อมาก็เพิ่มความเร็วพื้นที่พื้นฐานขณะเล็งยิงนะครับ เวลาเราซูมยิงเนี่ยหรือเล็งยิงปืน chopper เนี่ย มันจะทำให้ความเร็วเคลื่อนที่ของเราเนี่ย โยกซ้ายโยกขวาได้เร็วขึ้นด้วยนะครับ อันนี้ถือเป็นข้อดีเนาะก็ buff ในเรื่องของแม่นยำขึ้นกระสุนเกาะกลุ่มขึ้น แล้วก็ความคล่องตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็มันถือว่าเป็นข้อดีสำหรับ LMG เลยนะ เพราะ LMG เป็นปืนที่หนักนะครับเนาะประมาณนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นSMG นะครับ Laser Back นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โอ้โห หายไปนานเลยตัวนี้นะครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เล่นกันอยู่แล้ว พอนานๆที buff นี่แทบไม่เห็นเลยนะครับ ก็จะมี perk Rapid Fire นะครับ น่าจะทำให้ลั่นไวขึ้นนะครับ เจ้า perk ตัวนี้เนี่ยเพิ่มระยะยิงในระยะที่ 1 และ 2 นะครับ น่าจะถ้า 1 2 นับกันใกล้กลางก็ระยะใกล้ระยะกลางนะครับ ระยะจะดีขึ้นนะครับเนาะก็ถือว่าดีนะครับ ก็เป็นอะไรที่ดี เพราะว่าของแต่งตัวนี้เวลาใช้มันลดระยะ damage การที่เขาเพิ่มระยะมา มันก็แทบจะดีกว่าในครั้งก่อนๆที่เราใช้กันอยู่แล้วนั่นแหละนะครับ ถ้าใครใช้ก็บอกกันได้เนาะแต่ผมว่าน่าจะน้อยนะครับ คนเล่นแทบไม่มีเลย แทบไม่เจอเลยดีกว่านะครับ ต่อมาเป็น AR ครับ LK 24ครับผม ปืนนี้นะครับ ลดความเร็ว การเล็งยิงพื้นฐานนะครับ ก็คือซูมไวขึ้นนะครับ แค่นี้เลยนะครับทำให้ซูมไวขึ้น เนาะก็ถือว่าดีไหมก็ดีนะ ปืนมันยังมีหน่วงๆบ้างเวลาสไลด์ซูมอะไรเงี้ยมันก็ยังช้าไปบ้าง แต่ก็ถือว่าไม่เป็นปัญหาครับ buff มาอย่างนี้ก็ถือว่าดีครับ แต่ก็ถ้ามัน buff ในเรื่องความคล่องตัวอะไรเงี้ยจะดีมากๆเนาะพวกความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งอะปืนนี้พอมันต้องเอามาเล่นเนี่ยมันค่อนข้างจะ fix ของแต่งพวกระยะ damage 2ชิ้นเลยมั้ง ถึงจะยิงไกลได้แบบแรงๆนะครับ แล้วก็พวกซูมไวพวกคล่องตัวโดยรวมอ่ะมันน้อยนะครับ คนก็เลยไม่ค่อยเล่นกัน แต่เรื่องความแรงเลยไว้ใจได้เลยนะ LK24 นะครับ ต่อมาเป็นเกา 5.56 นะครับ มาเดี๋ยวเราดูกันนะครับ อยู่ไหนวะ เกา 5.56 นะครับ เจ้าตัว ลำกล้องที่ชื่อว่า Tempus นะครับ อยู่ไหน ตัวนี้นะครับ ลำกล้องตัวนี้นะครับ เพิ่ม buff ความแม่นยำขณะเล็งยิงครับ ก็ทำให้ซูมเนี่ยมีความแม่นยำด้วย ตอนซูมยิงก็จะแม่นยำขึ้นนะครับ น่าจะอันนี้แหละ ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง 10% นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าเยอะนะ ถ้าใครใช้ลำกล้องนี้ แต่ผมจะใช้แต่ลำกล้องที่เพิ่มความไวกระสุนสูงสุดนะครับ นอกนั้นผมก็เฉยๆนะครับ ไม่ได้ใช้เนาะ เพราะปืนมันค่อนข้างจะไม่ต้องแต่งอะไรเยอะก็เก่งและเกานะครับ ของแต่งก็เลยไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากขนาดนั้นนะครับเนาะ ต่อมาก็จะเป็น mg42 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า nerf หรือ buff นะครับ LMG นะครับ MG42 Nerf นั่นเองนะครับ MG42 เนี่ยเจ้าตัว VDD อันนี้น่าจะเป็นพันท้ายปะ VDD Skeletal นะครับนึกว่า Skeleton นะครับSkeletal ตัวนี้ลดความเร็วเคลื่อนที่ขณะเล็งยิงครับทำให้ยกซ้ายยกขวาได้ช้าลงนะครับแล้วก็เจ้าตัวแม็กที่ทำให้คล่องตัวครับก็คือ 8mm Jaeger ตัวนี้นะครับที่ลดความจุแล้วก็เพิ่มให้ reload ไวนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มอ๋อไม่ใช่ตัวนี้ว่ะ จะเป็นตัว 250 ตัวนี้นะครับเป็นตัวนี้ ทำให้เพิ่ม debuff ความเร็วเคลื่อนที่นะครับเวลาใส่ชิ้นนี้ก็จะทำให้เคลื่อนที่ช้าลงด้วยนะครับก็จะเพิ่มเข้าไปนะครับเป็น 5% เลยนะใครที่จะยิงแบบ250นัดแช่ๆเนี่ยเวลาจะโยกไปโยกมาเนี่ยถ้าไม่สับอาวุธระยะประชิดวิ่งหรือไม่สับมีดวิ่งเนี่ยแทบจะวิ่งไม่ออกเลยมั้งครับความเร็วเคลื่อนที่โดนไปเยอะมาก 5% นี่มันเยอะมากๆเลยนะครับประมาณนี้เนาะสำหรับ MG42 ในซีซั่นนี้นะครับก็โดน nerf นะครับถามว่ามันตรงไหมมันก็ โดนดีกว่าไม่โดนนะผมเล่นใน stream เนี่ยผมโดนมันบ่อยมากเจอคนเป็นๆหน่อยสู้ยากมากนะครับสำหรับ MG42 เนาะ ถ้าเราเปิดก่อนเนี่ยบางทีผมว่าปืนแม่งเปิดก่อน2นัดมันลูดพรวดหายเลยครับระยะแบบ20 เมตรเนี่ยมันค่อนข้างจะยังโกงอยู่เลยนะโดนตัดขาตัดแข้งไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยังถือว่าไม่ได้มีอะไรขนาดนั้นนะครับถ้าจะตัดให้แม่งตรงจุดเล่นไม่ได้จริงน่าจะต้องระยะ damage อะไรพวกนี้เอาออกหรือลดลงไปเยอะๆเลยน่าจะทำให้ปืนอื่นมันเกิดได้บ้างนะครับ ต่อมานะครับก็คือ Striker นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคือลูกซองเปล่าวะ ตัวนี้ลูกซองรัวนะครับอันนี้ก็ปรับเฉพาะโหมด BR นะครับก็คือลด damage พื้นฐานแล้วก็ลดระยะยิงนะครับทำให้เบาลงแล้วก็ระยะยิงสั้นลงนะครับแค่นี้เลยนะครับ โอเคต่อมาเรามาดู skill โหมด MP กันบ้างนะครับทักษะ Operator นะครับ อย่างแรกเลยคือ Reactor Core ครับตัวนี้ค่อนข้างเกรียนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันอันนี้ก็คือลดปริมาณพลังงานที่ต้องการใช้งานนะครับก็ทำให้มันวนมาไวมากขึ้นเนาะพอมันใช้ energy ในการชาร์จแต่ละรอบน้อยลงเนี่ยมันก็จะไวมากขึ้นนะครับต่อมาก็เป็น Tag Deploy นะครับก็คืออันนี้นะครับ ก็ปรับในเรื่องของเพิ่มระยะเวลาการทำงานครับ ก็น่าจะ buff แหละนะครับทำให้มันอยู่นานขึ้นนะครับ ต่อมาก็จะเป็น Kinetic Armor หรือเกราะเพชรนะครับที่ผมชอบเรียกนะครับสายลูกซองเลยโอ้โหเรียกว่าติดอยู่ข้างหัวใจเลยถ้าหัวใจอยู่ตรงไหนอันนี้อยู่ข้างๆเลยนะครับเรียกว่าบังคับใช้เลยดีกว่านะครับอันนี้ก็ลดปริมาณพลังงานที่ต้องการใช้งานเหมือนกันนะครับผมนี่ถึงกับปวดหัวเลยว่า buff มาทำไม นะครับเรียกว่าผมที่ไม่ชอบลูกซองอยู่แล้วพอลูกซองเนี่ยมันใช้เกราะนี้ได้บ่อยขึ้นเนี่ยถ้าไม่ได้ว่างลูดเป็นพักๆจริงๆหรือไม่ได้เอาลูกซองสวนจริงๆเนี่ย เราแทบจะรอดยากเลยนะถ้าเรายิงมันไม่ตายแล้วมันมีจังหวะได้จูกอย่างเงี้ยครับเนาะค่อนข้างปวดหัวนะครับถ้าคนเล่นลูกซองเอาไปใช้นะครับเอาจริงเขาใช้กันอยู่แล้วแหละแต่ผมเจอเลยผมก็เรียกว่าค่ามันยากขึ้นจากปกติก็ยากอยู่แล้วนะครับเนาะ โอเคต่อไปก็จะเป็น Sparrow หรือธนูนะครับยิงแบบตุ้มตุ้มตุ้มนะครับ Sparrow เนี่ยปรับในเรื่องของลดปริมาณพลังงานที่ต้องการในการใช้งานอยู่แล้วครับ ก็คือ buff นะครับทำให้มาใหม่ทำให้ชาร์จไวขึ้น มันไม่ได้เหมือนลดทำให้ชาร์จไวขึ้นนะ แต่เหมือนพลังงานที่ต้องใช้อ่ะมันจะน้อยลงแล้วมันจะทำให้มาไวขึ้นนะครับเนาะทำให้เราใช้ได้เร็วขึ้นในเกมนั้นๆนะครับ โอเค ต่อมาก็จะเป็น Death Machine ครับ หวังว่ามันจะโดน nerf นะครับ เรียกว่าถือวิ่งกันโอ้โหเจ้าเจ้าเลยนะครับ อันนี้ลดค่าเอฟเฟกต์ลด damage ครับ ก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าเวลากด Death Machine ขึ้นมาเนี่ย ตัวเราจะถึกขึ้นเยอะมากๆ เขาก็เลยลดความถึกตอนกดใช้เนี่ยลงไปนะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีครับ ก็ถือว่าดีเนาะประมาณนี้ skill ก็มีประมาณนี้ ต่อไปเราจะเป็น perk Wild Card กันบ้างนะครับ perk Wild Card เนี่ยก็จะมีอันใหม่มาด้วยนะผมขอแลกก่อนนะ ผมไม่แน่ใจว่าอะไรนะครับ อันเนี้ยถ้าเรามีแต้มเหลือเราแลกไปเลยนะครับ พอเราเล่น rank เล่น rank เนี่ยเดี๋ยวแต้มมันจะเต็มเองเนาะก็ไม่ต้องห่วงนะครับ แต้มมาเรื่อยๆนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยperk Greed Red นะครับ ที่เขาจะทำให้เจ้าตัว perk ตัวเนี้ยใช้ได้ perk แดงเพิ่มอีกหนึ่งช่องนะครับ perk แดงเนี่ยในช่องนะครับ ถูก nerf เล็กน้อยได้แก่Quick Fix นะครับ เดี๋ยวนะ perk แดงในช่องเสริมถูก nerf เล็กน้อย Quick Fix อ๋อ เข้าใจแล้ว คือ perk เนี่ย หลาย ๆ perk ที่เราใช้กันนะครับ เป็น perk เสริมเนี่ย พวกที่เราใช้พวกเราคนที่เราใช้บ่อยๆ หรือว่าที่เขาเห็นว่าเป็นคนใช้เยอะๆครับ ในพวกนี้เราน่าจะรู้กันอยู่แล้ว ผมขอไม่พูดแล้วกันมันเยอะนะครับ ก็คือมันจะโดน nerf ไปเล็กน้อย หรืออาจจะแบบว่า อย่างเช่น ถ้าเราใช้ Flak Jack แบบไม่ผ่าน perk Wild Card ที่เป็น perk เสริมเพิ่มเข้ามา แบบเป็นใส่ไปในช่องแดงของเราเลย อาจจะลดระเบิด 30%แต่อยู่ในช่องนี้อาจจะลด 25%อะไรอย่างนี้นะครับ แต่ผมถามว่ามีผลไหมก็ไม่นะครับ พอมันเป็นช่องเสริมเพิ่มขึ้นมาแม่งดีอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ อันนี้เราก็ไม่ต้องคิดมากแล้วกัน ต่อมาก็จะเป็น Wild Card Bomber นะครับ อันไหนวะ อันนี้นะครับ อันนี้จะทำให้ใช้ระเบิดสังหารได้ 2 อันนะครับ แต่มันจะแทนที่ไอ้พวกเข็มฉีดยาพวก trophy เนาะ อันนี้ก็ต้องระวังถ้าเราอยากจะใช้นะครับ อันนี้สามารถแทนที่อุปกรณ์ด้วยระเบิดสังหารที่ไม่ซ้ำได้ พื้นที่เอฟเฟกต์นะครับของระเบิดสังหารทั้งหมดเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับ อุ้ย อันนี้เฟี้ยวนะ ถ้าสมมุติเราใช้ระเบิดสังหารนะครับ ผ่าน perk ตัวนี้นะครับเนาะ พอเราใช้ปุ๊บ ใช้ระเบิดสังหาร 2 ลูก ระเบิดสังหารลูกที่ 2 ที่ผ่าน perk เนี้ยที่เป็นเสริมเข้ามาลูกที่2ครับ จะทำให้รัศมีการระเบิดหรือ damage อะไรโดยรวมเนี่ยมันดีขึ้นนะครับเนาะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็การสังหารจำนวนสูงสุดสามารถพกพาได้ชั่วคราวและเติมระเบิดสังหารของคุณ อันเนี้ยผมยังงงนะ อาจจะเดินไปแล้วฆ่าศัตรูแล้ว ระเบิดมันรีกลับมาหรือเปล่า อันนี้ผมไม่ชัวร์นะครับเขาเขียนแปลกๆ แล้วก็ในหน้าต่างตัวเกมนะตรงเนี้ยนะครับ ตรงหน้า perk Bomber เนี่ย มันก็ไม่ได้เขียนอะไรนะครับ แต่หลักๆเลยคือ ถ้าเราใช้ perk ตัวนี้แล้วเราระเบิดสังหารที่เราใส่ไปเพิ่มนะครับ มันจะทำเอฟเฟกต์ได้รุนแรงขึ้นนั่นเองนะครับ ระยะกว้างขึ้นแรงขึ้นนิดหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ถามว่ามีผลไหมก็ น่าจะไม่ได้เยอะเนาะ เพราะว่าถ้ามีผลจริงก็น่าคนน่าจะไม่ค่อยชอบกันอยู่แล้วนะครับ เขาน่าจะปรับแบบ รู้ปริมาณนิดนึง ต่อมาก็จะเป็น Kill Streak Support นะครับ เจ้าตัวนี้เนี่ยคะแนนสังหารที่ต้องการใช้ score streak เสริมลดน้อยลงครับ แล้วก็เมื่อสวมใส่ร่วมกับ perk Persistent เนี่ย score streak ที่สามารถใช้งานได้ Stealth Chopper นะครับ Napalm Chopper Gunner นะครับ ก็ น่าจะเป็นการ buff นะ เพราะว่าทำให้คะแนนที่ต้องใช้งานเนี่ยน้อยลงนะครับเนาะเท่าที่ผมดูก็เป็นการ buff นะครับ buff ทุกอันเลยนะที่ผมพูดมาในพวก wild card ทั้งหลายนะครับทำให้ดีขึ้น ถ้าใครที่ใช้อยู่แล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับ มี nerf แค่อันเดียวก็คือ perk แดงนะครับทำให้ perk แดงเนี่ยหลาย ๆ อันหรืออันที่เราใช้กันเนี่ย มันประสิทธิภาพน้อยลงนะครับ เดี๋ยวผมมาพูดกันดีกว่าก็จะได้แก่ Flak Jack ก็คือกันระเบิด Skulker ก็คือ perk ที่ เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ Agile ก็คือ perk ยกไว Lightweight ก็คือ perk วิ่งไว แล้วก็ Restock อันนี้น่าจะเป็น perk อะไรวะเดี๋ยวผมขอดูก่อน Restock อันนี้ก็จะเป็น perk เติมอาวุธขว้างใน 15 วินะครับ ก็ทำให้พวกระเบิดปาหรือพวกขวานที่เราปาเนี่ยมันเติมเข้ามาใน 15 วิ ก็จะประสิทธิภาพลดลงนะครับ แล้วก็ Overload น่าจะเป็นอันที่ทำให้ทักษะ Operator นี่ไวขึ้นนะครับ แล้วก็จะเป็น Martyrdom นะครับ ก็คือทิ้งระเบิดเมื่อตาย อันนี้ประสิทธิภาพก็จะลดลง ถ้าตรงนี้ไม่ damage ลดลงก็น่าจะเป็นพวก เวลาหน่วงน่าจะช้าอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ นะครับ แล้วก็เจ้าตัว skill ปอด skill Dauntless ที่กัน slow กันเผาไหม้อะไรเงี้ย ก็จะประสิทธิภาพลดลง แต่ถามว่าต่างไหม คือแค่เราใส่ perk แดงได้ 2 อันมันก็โกงแล้วครับ คุณผู้ชมก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเนาะไม่ต้องปวดหัวนะครับสำหรับผมผมมองว่าไม่ได้มีผลอะไรเลยนะครับ กับการเล่นของเราในโหมด MP นะครับ ประมาณนี้แล้วกันในโหมด MP ผมมองว่า โหมดของเราที่เราเล่นกันเนี่ย ปรับมาค่อนข้างดีนะครับ และมีอะไรน่าสนใจค่อนข้างเยอะสำหรับซีซั่นที่ 9 นะครับ ถ้าคิดเห็นยังไงมีความคิดเห็นมีความเห็นเพิ่มเติม หรือไปลองอะไรกันมาแล้วไป test ไปทดลองอะไรกันมาแล้ว คอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้ แนะนำนู่นแนะนำนี่กันได้เต็มที่เลยนะครับ เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นได้เต็มที่นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ หาร้านเติมเกมก็ ลิงก์อยู่ด้านล่างเลยนะครับ เติมผ่านร้าน Richman Shop ไม่จำเป็นต้องเป็น Call of Duty Mobile เสมอไปนะ เกมอะไรก็เติมได้นะครับ ประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับ